อ่ะตอบแล้ว
เออ
เอามาผม
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมซาซาทีวีนะครับผม
หายยากใช่ปะ
<laughs> วันนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงเพื่อนผมนะครับเพราะผมไม่ปิดไมค์นะฮะขี้เกียจอะไรก็ให้มันพูดไปนะครับก็
เหี้ยอะไรกัน
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ อย่าถือสานะครับมันเป็น คนมันเป็นแค่สัตว์ชนิดหนึ่งนะครับอย่าไปถือสามากมาย
และ
เอ้ยแล้วไม่กินอาหารหรอก
ไม่
เอาไงดีวะไปกด dislike
อย่านินทาอย่านินทากันมากนะ
และผมขอ
โคตรแย่เลย
ไอ้ไปกด dislike มันดีกว่าเออกด dislike ดีกว่า
ก็นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวลูฟี่ไนท์แมนนะครับ6ดาว6ดาวแหละจำได้
คนรู้ไปเชื่อที่โม
เป็นตัว6ดาวที่มานานนะครับเป็นมาตั้งแต่วันฮาโลวีนแล้ว
ครับ
เป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่
ครับเนี่ย
ถือว่าตอนนี้ หายากนะครับ ก็หายากแหละ คงโอเค
ครับครับ
ครับผม
ครับ
แต่ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้มันมาแล้ว
ครับ
เลเวล80ด้วยนะครับนี่ผมจะมารีวิวให้ดู
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับเอเชียเบติมึงเลิกพูดก่อนนะ
วันพีซมีอยู่จริง
มึงเพิ่งกวนกู มาเอาลูฟี่ไนท์แมนครับขั้นแรก ราคา500นะครับ damage อยู่ที่890ดูเอฟเฟกต์นะครับ โอ้โหขี้มันเอาเท้าทุบพื้นเหรอเฮียเท่เกิน นี่ยังหล่อเท่เลยนี่ ระยะ30นะครับ ตี4วิ เพราะตีมันตีไวเหรอตีไวแต่ระยะมันสั้นไปหน่อย ไม่แปลกครับ มันตัวเก่าแล้ว แถมเป็นตัว
ขออภัยได้จริง
ไม่ใช่ตัวสุ่มครับ มันเป็นตัวจากอีเวนต์ฮาโลวีนครับผม อีเวนต์ candy ครับ เก็บ candy แล้วก็
ใหญ่ครับ
เอามา ถ้าจำผิดนะตอนนั้นเป็น ช่วงเดือนตุลาครับ มันจะเป็นแบบแค่เก็บ candy 30 30,000อัน 30,000หรือ500,000หรือ300,000แล้วเนี่ยจำไม่ได้นะแต่ มันให้เก็บ candy แล้วก็เอามาทำเป็นลูฟี่นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ได้เพิ่มมา1,000เป็น2,000แล้วขั้น2 ราคา1,100ครับอ๋ออัพไม่ได้
ไม่
ไม่มีเงิน รอพักเฟซก่อน
ไม่เชื่อหมอ หมอ
เหมือนได้ยินเสียงใครพูดอะไรบางอย่างนะครับ อย่าสนใจอย่าสนใจนะครับ ปล่อยมันเป็นลมๆแรงๆไปนะครับอย่า
เงียบ
อย่าไปใส่ใจฮะ
สนใจ <laughs> อย่าใส่ใจนะครับอย่าไปใส่ใจ
อย่าไปใส่ใจเลยฮะ
ไว้นะครับโอ้โหพี่ขั้นนี้ราคา2,000
นะ
damage 4,000ถามว่าใช้เล่นได้ไหมเพราะว่าใช้เล่นไม่ได้นะครับสมัยนี้
กดแรงเลย เดินนึก
meta สมัยนี้แบบ เอาโคนันหรือว่าโทโดโรกิเจนอสมาเล่นดีกว่านะครับอย่าหาเล่นนะตอนนี้ ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าจะมาเล่น
เฉลยงานเหรอ
แต่มันก็เก่งนะ มันก็ไม่ได้แย่นะครับ
โอ้ค้าง
เป็น6 ดาวที่เหมือนกับเป็น5ดาว
แย่แต่โคตรแย่เลย
ง่อยๆตัวหนึ่งนะ6ดาวขั้น5ดาว
โทษขอโทษ
มันก็เบาๆหน่อยก็ได้ ดังไปแบบเฮ้ยมึงฟินอะไรขนาดนั้นนะ
มันมาขอบิดขี้เกียจหน่อย
ดีใจมันหน่อยเว้ย
เดี๋ยวต้องเฉลยงานเดี๋ยวต้องเฉลยงานให้นี่รุ่นน้อง
ต่อไปผม Giant Fish
เจอการบ้านน้อง
เฮ้ย เฮ้ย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 
โทษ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 
ผมว่าโมเดลมันก็ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ แต่มันก็ ให้อภัยนะ เพราะว่ามันเท่ดี ก็เท่แหละ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ระยะตอนนี้นะครับ 32.5 damage 6,000 ขั้นต่อไป เพิ่มอีก 3,000 damage ตอนนี้ 15,000 ครับ ราคาอยู่ที่ 4,000 เกือบจะ 5,000 เฮ้ย 5,000 เลย 5,000 เกือบจะ 6,000 นะครับ ก็ดูๆไป ผมยังไม่ค่อยพลาดนะครับ เพราะว่าลิ้นพันนะฮะขี้เกียจพูด ดูอย่างเดียวพอครับ ต่อมาครับขั้นที่ 7 นะครับ เปลี่ยนท่าเป็น multiple giant fish นะครับ อ่ะ อัพไปเลย อัพดิไอ้เหี้ย เออ อัพแล้ว ก็ตอนนี้ damage อยู่ที่ 24,000 นะครับ ตี 4 วิระยะ 38 ผมให้ ความเก่งนี้ผมให้แบบ พอๆกับช้างนะครับ แต่ช้างแบบ ทั้งมันเขาเรียกทั้งมันดีกว่าตรงระยะอย่างเดียวนะครับ ราคาก็พอๆกับทั้งฮะ แต่ทั้งไม่ off นะครับ ทั้งต้องมี off ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ครับ
ใช่
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมไปเจอกันใหม่ในอาร์พาร์หน้าครับสำหรับการนี้ก็ลาไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยจะรีบไปไหนเนี่ย ไม่ได้บัฟเลย
จบเลย
<laughs> ไอ้นี่แม่งรีบว่ะ แม่งรีบจบคลิปเกิน
นี่ของ
บัฟก่อน บัฟก่อน รีบไปไหน คนดูบอกเฮ้ย มึงจะรีบไปไหนเนี่ย เวน
คลิปหน้าไม่ผมอย่าถาม
บัฟก่อนบัฟก่อน
เพราะได้เดี๋ยวมี
ตัวหลุด นี่ buff damage ตอนนี้อยู่ที่
อ๋อ เขาเชื่อกูเว้ยเปิด
73,000
Q&A ไว้เชื่อกูเปิด Q&A
ฮะ <laughs> QA ไหมวะ
เออเฮียลองเปิดเว้ยเพื่อมีคนมาเข้ามาถาม
เปิดยังไงอ่ะ กูไม่มีแบบว่าช่องแชทชุมชนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กูยังไม่ดับใครไม่ถึง20ไม่ถึง30เลย รีบไปไหนอ่ะ
เออก็พยายามทำไปเฮียพยายามเรื่อย
ก็จะเก็บพับไว้ก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ของยูทูบก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้นะครับผมไม่เป็นกำลังใจให้ ใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรอีกก็อย่าลืม
ๆเฮ้ยกดแชร์ ลืมไอ้เหี้ยลบตัดทิ้งเอาใหม่
<laughs> ใครที่อยากให้ผมรีวิวตัวอะไรต่อก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม ก็บ๊ายบาย
โง่
อ่า